โคตรเท่อะแม่งแบบรี หือ ยา โอเคครับ ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Roblox map Anime Vanguards อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนี่นะครับ Choso นะครับ ตัวเลือดตัวตีตัดเลือดครับ ตัวตีเลือดไหลเนาะ โอเคก่อนจะไป ขอก่อนเลย แล้วกัน มาเลย 1 2 3เป็น S อะไม่อยากรีอะเอาไปนี้แล้วกัน Attack 1 2 3โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เอต้าแล้วกัน1 2 3โอ้โห ตัวไหนได้อีกวะเนี่ย ไม่ได้สักตัวนี่ ตัวละครที่เก่งที่สุดในโลก1 2 3เอ้ยเซตว่ะไอ้เชี่ยทำไมเราไม่รีเป็นแรงไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราตอนนี้เราจะมารีวิวเป็นไอตัวนี่นะครับ Choso นะครับหายังไงก็ นี่นะครับสุ่มได้จากนี่เลยตู้ แล้วก็ อีโวยังไงนะครับ อีโวโดยการใช้ไฟแท่งไฟ เดี๋ยวหาก่อนนี่ นะครับ ไหนวะ นี่ Legend Stage ด่านใหม่ Act 3นะครับ มันก็ได้นี้มาครับนี่นะวะนี่ครับจะได้นี้มาแล้วก็ไป EO ตามปกติเลยนะครับน่าใช้ประมาณ12อันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยเนาะ โอเคครับทุกคนมา ตังค์ก็จะได้แล้วมั้ง 70,000 ปึ๊บ เลือดไหลเนี่ยผมก็ชอบเลยตัวเลือดไหลเนี่ยตัวติดเอฟเฟกต์เนี่ยมันชอบจัดเลยอะ ท่าใหม่ โอ้ตีเป็นวงไอ้ตีเป็นกรวย ตึงเท่จัด ท่าใหม่อีกแล้ว อุ้ย โอ้ตี2ฮิตด้วย ใช่ไหม อ๋อเท่มากตี2ฮิตอะ ก็ชอบอะไอตัวแบบนี้แบบติดสถานะ มาอัพไปเลย ท่าใหม่ วงกว้างขึ้นนะ มันระเบิดยังไงวะยังไม่เข้าใจการระเบิดของมันเลย อ๋อนี่ไม่ระเบิดละท่านี้ไม่ระเบิดละท่านี้ตีฮิตเดียว โอ้ อันนี้แหละ ดึงเท่จัด โคตรเฟี้ยว เท่มากแล้วมันก็เป็นนี่ด้วยนะ อันบาวนะมีกาติคีนะ เนี่ยติคี1,000เห็นปะโคตรเท่ตีหลายฮิตด้วย ผมก็ชอบตัวติดพิษอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่เท่าอลูคาดหรอกนะผมว่าอลูคาดน่าจะดีกว่า น่าจะดีกว่ามากๆอะ แต่ก็นั่นแหละอันนี้มันสุ่มมันมีโอกาสการันตีนะครับดูดิเท่จัดอะแล้วตีวงกว้างเลยนะครับ เอาไปลง ถ้าใครไม่มีอลูคาดเนี่ยไปลงรีเจนเตดเอ้ยไม่ใช่ ลงอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะพารากอนได้เลยเนี่ยตัวเนี้ยเอาไว้ตัดเลือดได้นะตัดฮิว ก็นะครับนั้นมันก็เป็นตัวละคร support นะครับ damage ก็เยอะอยู่นะ เป็นตัวละคร support ตัดเลือดแล้วก็ตีนี่กว้างมาก นี่อันนี้ stat ผมนะเดี๋ยวให้ดู stat ก่อนนี่ stat นี้ผมนะไม่ค่อยดีมากแล้วก็ยังไม่มี buff เลยนะ ยังไม่ได้ใส่ buff เลยผมว่าน่าจะอะไรนะไออะไร element ปะ มันเรียกว่าอะไรวะไอเกมเนี้ยไอ buff ที่มัน บวก damage ของอะไรวะ ของธาตุอะของพวกไฟพวกเลือดไหลอะน่าจะอันดีนะวาง3ตัวทั้ง map เฟี้ยวมาก โคตรเท่อะ ดูดิ วางได้3ตัว ตอนนี้มี130,000เดี๋ยวลองดูกันว่าใช้เงินประมาณกี่บาท ปั๊บ โอ้ ใช้ประมาณ70,000กว่าๆนะครับไอตัวนี้ Choso ก็ไม่แย่นะสำหรับผมเอาเล่นน่าจะแทนอลูคาดได้ถ้าคนไม่มีอลูคาดเนาะ ดูดิ โคตรเท่อะแม่งแบบดูดิ หือ ดูดิมาดูมาดูมาดูมา โคตรเท่แล้วผมก็อวยไอ้พวกนี้นะตัวละครติดเลือดไหลติดไฟอะไรเงี้ยเหมือนจะลืมบอก passive ไปนะ โอเคครับ passive แรกก็คือ ทุกครั้งที่ไอ้ตัวนี้ครับโจมตีใส่ศัตรูนะครับ มันจะติดเลือดไหล 35% ของ damage ไอ้ตัวนี้นะครับ ก็ดีนะ แล้วก็อันที่2ก็คือ อ๋อก็คือ เมื่อเราทำ damage ใส่ศัตรูไอ้ที่ติดเลือดไหลใช่ไหมครับ และครั้งต่อไปเราจะ damage เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น 5% ไปเรื่อยจน damage จะตันที่ 50% ครับ ผมว่าโกงนะก็เหมือนบวก damage เข้าไป 50% ฟรีๆนะเพราะว่าเรายังไงเราก็ต้องตีแบบ ตีอยู่แล้วเพราะมันเป็นวงกว้างแล้วดูดิ ก็ดีนะ แล้วผมก็ไม่มี stat ด้วยนะเนี่ยไม่มีแบบนิสัยที่ยังไม่ใส่เลยนะ stat ก็กลางก็ดีนะผมว่ามันก็ไม่ได้แย่มากนะ ก็ใครยังไม่มีก็หากันได้นะครับเอาไว้เล่นแทนอลูคาดได้นะถ้ายังไม่มีถ้าไม่มีอลูคาดนะ แต่อย่างที่ผมบอกไป ดูดิ ตีวาก็แรง แล้วมันตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะแบบจน 50% อะ damage 50% อะ ดูดิ เชี่ย ผมชอบนะแต่มันก็อาจจะไม่เก่งแหละ เพราะว่า มันหาง่ายๆทำง่ายๆครับโอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมหาตัวละครมารีวิวอีกนะแล้วก็ ใครอยากให้ผมสอนวิธีนู่นนี่นั่นก็สามารถถามได้ครับถ้าผมรู้เดี๋ยวผมจะตอบนะครับในคอมเมนต์ โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับ see you.